เพียงดื่ม Nutri Heart วันละสองแก้ว ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือด ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติและปลอดภัย ซึ่งถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในขณะเดียวกันช่วยแก้ปัญหาสองโรคที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญปวดหัวไปพร้อมกันได้แก่ โรคหลอดเลือดหัวใจและไขมันในเลือด
ไม่ทานยาพวกไขมันที่หมอให้แล้วอ่ะก็ทานตัวนี้แทน
อยากแนะนำนะคะก็คือว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับความดันไขมันอะไรพวกนี้ค่ะเบาหวานทานเถอะค่ะ
ปัจจุบันโรงพยาบาลชั้นนำในประเทศไทย แพทย์ให้ความไว้วางใจและคนไข้ใช้ Nutri Heart แทนการใช้ยา Nutri Heart เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนยาทั่วไป Nutri Heart ประกอบด้วยสองส่วนผสมที่รักษาโรคหัวใจ โมนาโคลินเค สกัดจากข้าวยีสต์แดงและนัตโตคินาเซะ เอนไซม์ที่ชื่อดังสกัดจากถั่วนัตโตญี่ปุ่น ด้วยกระบวนการผลิตที่ล้ำหน้าซับซ้อนมากๆ ข้าวยีสต์แดงช่วยในการลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในเลือดเนื่องจากข้าวยีสต์แดงมีโมนาโคลินเค ซึ่งป้องกันการผลิตเอนไซม์ที่ส่งเสริมการสร้างคอเลสเตอรอล ควรหลีกเลี่ยงยารักษาไขมันในเลือดที่มีผลข้างเคียงตามท้องตลาด ดังนั้นแพทย์โรคหัวใจจึงให้โมนาโคลินเคในการรักษาผู้ป่วยแทนการใช้ยา Nutri Heart ไม่เพียงแต่มีโมนาโคลินเคเท่านั้น แต่ยังมีนัตโตคินาเซะซึ่งมีผลสามประการเช่น ลดความดัน ลดไขมันในเลือด ป้องกันและขจัดลิ่มเลือดอุดตันการผสมผสานระหว่างโมนาโคลินเคและนัตโตคินาเซะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้คนญี่ปุ่นมีอายุยืน
ด้วย ผมพบว่ามันมีประสิทธิภาพไม่มีผลข้างเคียงและราคาสมเหตุสมผล ดังนั้นน่ะ ผมจึงแนะนำให้ทุกคน ตอนนี้ผมแนะนำ Nutri Heart ให้เพื่อนของผมแล้ว ในวัยเนี้ยใครๆก็เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ใครใช้อ่ะก็ต่างชื่นชมในความอร่อยและมีประสิทธิภาพ ดังนั้นน่ะทุกคนโปรดมั่นใจและดื่มเลย
ทั้งเราขอยืนยันนะครับว่า Nutri Heart ช่วยลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ขจัดลิ่มเลือด รักษาความดันโลหิตให้คงที่มากกว่าผลิตภัณฑ์ยาเม็ดทั่วไปถึง แปด เท่า ไม่มีผลข้างเคียง คนที่เป็นโรคเบาหวานไม่กล้าดื่มนม ขอให้สบายใจได้ว่า Nutri Heart ใช้น้ำตาลพิเศษสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพื่อช่วยในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่